สวัสดีครับพ่อ
ครับผม
พ่อชื่อ
พ่อสัน
พ่อสันอยู่บ้านใดครับนี่
อยู่บ้านนาดูนน้อย
บ้านนาดูนน้อย
ครับ วันนี้บ้านนาดูนน้อย
ตำบลขามใหญ่
ขามใหญ่ครับ
อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ครับ
ผ่านไปผ่านมาแถวแถวสามแยก
ครับ
แถวสามแยก
สามแยกไปอันปลาดุก
ปลาดุก เออ
เออ ปลาดุก
สามแยกไปปลาดุก เห็น
สินตการนี่ไป
เออ แม่น เห็นพ่อเอางัวไปล่ามไว้นั่นแม่นบ่
ฮะ
เห็นพ่อเอางัวไปล่ามไว้นั่นแม่นบ่ เอาไปปล่อยเลยบ่ ไปปล่อยที่ว่างแม่นบ่
ก็ข้างบ้านนั่นนะ บ่อนที่ว่าง
บ้านอยู่นั่นบ่
ครับ อยู่สามแยกนั่นละ
โอ้ บ้านอยู่สามแยกนั่นละ
สามแยกนั่นเลย
อันหม่องคอกงัวนั่นบ่
ครับ คอกงัวนั่นนะ
โอ้ คอกงัวนั่น
ครับ
โอ้
คอกงัวให้เขาหั้นแหละ
โอ้ ก็ข้ามทาง
เขางัวเอายามมื้อเช้าก็ไปปล่อยหั่น ขังในสวนนั่นซะก่อน
แต่มันมีอันนั้นเนาะ มันมีรั้วรอบขอบชิดเนาะ
ครับ
เอาไปปล่อยมันก็ไปไสบ่ได้เนาะ
แล้วตัวดำก็มี ปล่อยก็มี
โอ้ เอาไปปล่อยไว้ซุมื้อเลยบ่ ปกติ
ครับ ทุกมื้อเลยเนี่ย
แล้วบัดตานี้ตอนบ่าย
ตอนบ่ายก็ปล่อยมาเลี้ยง เลี้ยงจังซี่แหละ มันก็มาทางนี้ ทางนี้ก็ไปพุ้น
โอ้
พุ้นก็ไป
พาเลาะมันกิน แนวนี้แม่นบ่นี่
ครับ
สิไปนำงัวบ่หรือจังไดนี่
ผมสิไปอะ
เออ ไปนำกัน กันไปจังซี่ล่ะ เลี้ยงงัวมาจักปีแล้วพ่อนี่
โอ้ โดนแล้วเด้
โดนแล้ว
โดนแล้วครับ
บ่เคยขาดคอกว่าซั่นเถาะเนาะ
ครับ แม่นอยู่ เขาบ่
ไป พากันเลาะไปเบิ่งว่ามันเป็นหยัง มันสิไปเข้าสวนเขาเจ้าบ่
ไปสวนเขาเจ้า
กะตอนเช้าเอาเข้าปล่อยแปลงหญ้า
ครับ
ตอนบ่ายมากับพามันเลาะกินแนวนี้แม่นบ่พ่อนี่
ครับ ก็ปล่อยไปอย่างนี้แหละ
โอ้ ไปเรื่อยๆ จังซี่บ่พ่อ
ครับ
อันพ่อเลี้ยงแนวนี้พ่อก็บ่ต้องมีแปลงหญ้าแม่นบ่ บ่ได้ปลูก โอ้ โอ้ แปลงหญ้าก็มีปลูกแม่นบ่
ครับ
โอ้ แต่ก็บ่หลายบ่
บ่หลายแล้ว
งัวจักโตครับตอนนี้ในคอกนี่
มานี่มันเก้า ของเขามาเอานำตัวหนึ่ง มันมี 10 โตอยู่บ้าน
โอ้ อยู่นี่ 10 โต แต่ว่าของพ่ออีหลีนะมีเก้าโต โอ้ แปลงหญ้าที่ปลูกไว้ประมาณจักไร่ละพ่อ ไร่เดียว มันพอกินอยู่บ่ล่ะ คันบ่ปล่อยมากินแนวนี้นะ
มันบ่ปล่อย บ่พอแล้ว
มันบ่ปล่อยก็บ่พอแม่นบ่
แม่นแหละ
โอ้ เลี้ยงแนวนี้มันก็ดีเนาะ เฮาบ่ต้องมีที่ปลูกหญ้าหลายๆ ก็สามารถที่จะ เขาเอิ้นว่าเลี้ยงงัวไร่ทุ่งเนาะ เลี้ยงเลาะไปเรื่อยๆ มีหญ้าหม่องใดก็ไปหม่องนั้น แถวๆ บ้านเฮาแม่นบ่
ครับ แม่น
บ่ต้องลงทุนหลายว่าซั่นเถาะ
ซื้อตัวเนี่ย
เอ๊ะ
ลงทุนกับซื้อตัววันที่
ซื้อตัวมัน เอ้า งัวพ่อนี่ซื้อมาบ่นี่ ว่าแม่นลูก
ม่วนเลี้ยงมันออกลูกมาก็มี แต่ว่าซื้อเข้ามาก็มี
โอ้ ซื้อเข้ามา ซื้อมานี่ ซื้อมาโดนแล้วบ่พ่อที่ซื้อมานี่
ซื้อโดนนั่นแหละ เป็นหลายปี
ว่าแม่นซื้อช่วงแพงตั๋ว
ตอนช่วงแพงกันที่
<laughs> มาเจออีกแล้ว
ซื้อช่วงแพงเลย
ช่วง 4-5 ปีนั่นบ่พ่อ
ครับ แม่นเนี่ย
โอ้
ช่วงผมเห็นบ่แพง วันคือแต่ก่อนเนี่ย
เอายังมีอยู่บ่ งัวที่ซื้อมาหว่าง 4-5 ปีที่แล้วนี่ อยู่ในฝูงตอนนี้นะมีบ่
เอ้ย แม่น่ะ
ใช่
แม่ใหญ่กว่าหมู่น่ะ
แม่ใหญ่กว่าหมู่ แม่พุ่นบ่
ครับ นั่นแหละ
ซื้อมาหลายปานใดพ่อนั่น
หมายว่าซื้อมาก็ โอ้ย มันมาออกลูก แม่ซื้อแม่ ซื้อแต่แม่มันมา 60,000 กว่าเนี่ยตอนนั้น แม่มันตายน่ะ
โอ้ ซื้อแม่มันมา
ครับ
แล้ว
มันมาออกลูก นี่ลูกมันติ
นี่ลูก
ลูกตัวนั้นตัวมันตายน่ะ
ซื้อติดแม่มาหรือว่ามันท้องมา แม่มันน่ะ
อยู่ในท้องครับ
โอ้ ซื้อมาตั้งแต่มันยังอยู่ในท้อง
ครับ
60,000 กว่า
ครับ 60,000 กว่า
แต่ว่าแม่มันตาย
แม่มันตาย
เป็นหยังครับพ่อคือตาย
บังเอิญไปกินปุ๋ยเขา
โอ้ ท้องอืด
กินปุ๋ยก็ตาย
ท้องอืดแล้วเนาะ
บ่อืดเลย กินบ่ลงก็ตาย
บ่
บ่หลายมื้อเด้
โอ้
นี่ก็สิมันฮ้อน
ไปกินปุ๋ยอยู่ในนาบ่หรือจังได๋
เขาเอาปุ๋ยมาตั้งไว้ เขาเอาปุ๋ย เอาปุ๋ยหว่าน
โอ้ เขาเอาปุ๋ย เอาเป็นสอบมาตั้งไว้
ครับ เขาใส่กะละมังไว้นะ
เออ
มันเอาไปกินวัน
เธอก็กิน
ปุ๋ยยูเรีย
แม่เธอแม่นบ่
แม่มันน่ะ ตัวแม่มัน
แล้วบัดนี้ตอนตายนั่น ไอ้ลูกมันได้จักเดือนแล้วพ่อ
ว่าแม่นี่มันใหญ่แล้ว
โอ้ แม่นี่ใหญ่แล้ว
มันมาเอาลูกมันได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามโต
โอ้ ได้ลูกสามตัวแล้วยังตาย
แม่นนะครับ
โอ้ สามตัว นี่ตัวหนึงแม่นบ่นี่
ครับ นี่ลูกตัวใหญ่มัน
นี่ตัวใหญ่ที่ติดท้องมากับแม่
ครับ เนี่ยลูกตัวกกมัน
แล้วอีกสองตัวเด้พ่อ
สองตัวหนึ่งขายละ
ขายแล้ว
ตัวเถอะสองตัว
โอ้ ตัวถึงสองตัวขายได้หลายบ่พ่อ
ครับ โอ้ย บ่หลายเลย ขายช่วงมันถูกนี่ ขายตอนแพงเอง
ขายช่วงถูกแม่นบ่พ่อ
ขายช่วงถูก
อ๋อ งัวประมาณอายุเท่าไหร่ที่พ่อขายน่ะ สองถึกนั่น
ตัวหนึ่งมันประมาณ 2 ปีกว่า ตัวหนึ่ง 3-4 ปีแล้ว
โอ้
ตัวใหญ่แล้วตัวนั้น
3-4 ปีกับ 2 ปีกว่า
ครับ
พ่อขายได้ราคาแพงบ่
ตัวใหญ่เลยขาย 20,000 กว่านี้
ตัวใหญ่ ไอ้ตัว 3-4 ปีได้ 20,000 กว่า
ครับ
แล้วตัวน้อยเด้
ตัวน้อยประมาณคือหมื่นกว่าเนี่ย
หมื่นกว่า
ครับ
ก็ตกประมาณ 40,000 เนาะ สองตัวเนาะ
ครับ แม่น
แต่ก็ยังเหลือแม่นี่อยู่
ครับ ยังแม่น
เออ ซื้อมา
มันแม่แดงๆ อีกพระนะ
ใส่ โอ้ เธอได้ลูกแล้วแม่นบ่นี่
ได้ลูกแล้วครับ
ได้ลูกจักตัว
ลูกตัวเดียวมันคือบ่น่าสมอยู่ ลูกตัวบักใหญ่อะเด้
หม้อ
ใส่เอา
ใส่ละลูกมัน
นี่ลูกมัน นี่ แม่นี่
นี่บ่ นี่บ่
ครับ แม่นี่
โอ้ นี่
แม่มันบ่ให้สมอยู่หัวเป็นยังไงวะ
ลูกมันว่าแม่นเกือบ 2 ปีแล้วพ่อนี่
เดือนเดียว 2 ปี 3 ปีหมดจักเดียว
มันบ่เป็นสัดให้เห็นบ่
เออคือบ่เห็นมันขึ้นเป็นจั่งใดวะ
บ่สังเกตบ่จัก
ว่า
งัวก็บ่ผิดปกติได้ล่ะนั่นผมเบิ่งทรงมันก็บ่ได้อ้วนจนเป็น คิดว่ามันสิเป็นหมันก็บ่แม่นได้ล่ะ
จังว่านี่ก็คือบ่อ้วนบ่หยังบ่
ขึ้นเงียบบ่จักบ่ได้สังเกตบ่จัก
จังว่าสิโอ้ยสังเกตยาก
อืม
ว่าแม่น
ครับ นี่ๆๆลูกมันนี่
มันนี่สมด้วยโอ้ยเฮ็ดแนว
บ่ทันมีผู้ใดมาให้ราคาบ่พอลูกมันนี่
บ่
บ่ทันมีเลยบ่
ของก็ว่าบ่ทันจะขายนะ
โอ้บ่ทันอยากขาย
บ่หลาย
มาตอนนี้งัวเถิกหลายๆตัวแนวนี้นี่ ที่เห็นนี่เป็นลูกงัวเจ้าของเบิดแม่นบ่ ลูกเกิดกับคอกพ่อแม่นบ่นี่
คือก็พอ
ผสมหลอดบ่หรือผสมโตพ่อ
ผสมโต
ผสมโต
แม่นแม่นี่ละสมหลอดแม่ตัวลูกแม่เนี่ย
โอ้แม่นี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 ่
ครับแม่
ตัวนี้สมหลอดเนาะ
สมหลอดแม่น
เออ
ค่าสม1,000
ค่าสม1,000ก็ออกมาตัวบักใหญ่หนึ่งตัวละนี่
ครับผมแม่
บ่แม่นมันสิใกล้เป็นสัตว์แล้วบ่นี่พ่อลูกมันก็ได้
มันก็สิเป็นไปแนวใหญ่ด่ะ
แต่ว่าแม่บ่ทันสมอีกเลย
แม่ยังบ่ได้สมอีกโอ้ยแนวอะไรเนี่ยว่า
อาจสิขึ้นเงียบก็บ่จักนี่แต่ว่ามันมีงัวเถิกน้อยอยู่ได้ล่ะนี่ซ้ำนี่มันก็พอวนนี่ล่ะถ้ามันขึ้นเนาะ
ครับแม่น
มันก็สิวนให้เห็นตัวละนี่
แต่มันขึ้นมันก็ต้องวนมันก็ต้องหน่อยนี่มันก็จะได้ดอก
พ่อบ่ได้ฮู้เรื่องโครงการของรัฐบาลบ่ คนไทยกินเนื้อวัวไทยนั่นเด้กินเนื้อโคไทยนั่นเด้ได้ฟังข่าวแหน่บ่
ก็ฟังแน่บ่ได้ฟังข่าวปานใดเดี๋ยว
บ่
บ่ได้สนใจ
บ่ได้เข้าร่วมโครงการนำเขาบ่พ่อ
บ่บ่
โอ้
โครงการ
โครงการเพิ่นว่าให้ไปลงทะเบียนกับกรมปศุสัตว์บ่ปศุสัตว์ใกล้บ้าน แล้วก็ให้ชาวบ้านนี่เข้าโครงการได้คนละ5ตัวเพิ่นรับซื้อโลละ80 บาท แต่ว่าตรงนี้400 กิโล
เพิ่นยังให้อันตัวละโลเท่าไหร่ก็
โลละ80 บาท
โอ้
เออแต่ว่าเพิ่นให้คนละ5ตัวบ่แม่นปิดโครงการไปแล้วบ่ได้ยินน้องที่เป็นหมอผสมเทียมบอกว่าเพิ่นปิดรับสมัครหวังวันที่3พฤศจิกา มันก็เลยมาแล้วเนาะนี่เนาะ
เฮ้ยว่าแนวสิปิดที่ปาน
พ่อบ่ฮู้เรื่องเลยบ่
บ่บ่
โอ้
ที่บ้านก็บ่เห็นยินว่าจังได
บ่มันก็เลยบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวนำเขาเนาะ
ครับบ่ฮู้
แต่ว่าเพิ่นก็ให้คนละ5โตนั่นล่ะพ่อต้องไปลงทะเบียน
โอ้
ลงทะเบียนนำปศุสัตว์
เพิ่นให้นี่เพิ่นสิซื้อนำห้าโตจังได๋
เพิ่นจะซื้อ5โตแต่ว่า
อ้อ
ให้เฮานั่นเลี้ยง5โตที่เข้าโครงการเนี่ยให้ได้400โล
อ๋อ
เพิ่นสิซื้อโลละ80มันก็ตกตัวละ32,000
อืม
เออตกตัวละ32,000แต่ว่าพ่อบ่ได้ลงทะเบียนติล่ะบัดนี้ แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ มันก็บ่ทันฮู้นี่ล่ะพ่อ มันบ่ชัดเจน ถามหลายๆ คนเขาว่ามันบ่ชัดเจน โครงการนี้ก็จักสิไปต่อได้ส่ำใดเพิ่นว่า ของพ่อตั้งหลายโตเนาะ บ่รู้เรื่องนำเขาเนาะ
ธรรมดาก็ผู้ใหญ่บ้านแหละมาบอก
โอ้ ธรรมดาผู้ใหญ่บ้านจะมาประชาสัมพันธ์ว่าซั่นเถาะ
ครับ แม่นแหละ
แต่ว่าโครงการนี้มิดจีรีเลยบ่ทันฮู้
บ่ฮู้ครับ
เกิดฮู้นี่พ่อสิเข้าร่วมโครงการนำเขาอยู่บ่ เกิดพ่อฮู้นี่ รัฐบาลเพิ่นให้ไปลงทะเบียนปุ๊บ แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้โควตาคนละห้าโต แต่พ่อต้องเลี้ยงให้ได้โตละ 400 โล เพิ่นสิรับซื้อกับพ่อน่ะโลละ 80 บาท บัดนี้
งัวตัว 400 กิโล โอ้ย
มันส่ำใดพ่อ 400
จังว่าอันติ สิใหญ่สิอ้วนอยู่เดียว 400 กว่าพุ่น
มันก็สิต้องไปซื้ออาหารมาเลี้ยงคือเก่าแม่นบ่พ่อ
ก็แม่นแหละ ก็ต้องเอาอาหารอันหยัง
เฮาเลี้ยงหญ้าอย่างเดียวนี่จักปีมันจั่งสิได้ 400 โลพ่อ
โอ้ย จักเด้อ เด้อ สิโดนอยู่เนี่ย
สิโดนเนาะ
โดนอยู่นี่ จังสิพอ
คันเข้าโครงการปุ๊บนี่ ผมว่า ผมคิดว่าหวา เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ก็สิต้องไปซื้อหัวอาหารมาขุน
แม่นอยู่เดียว
หัวอาหารสิมาจากใดบัดตานี้
<laughs>
ก็จะต้องอยู่ในเครือข่ายเพิ่นบัดตานี้
โอ้
ซื้อหัวอาหารจากเพิ่น แล้วก็ขายก็ไปขายคืนเพิ่นบัดตานี้
โอ้
หรือเกษตรกรที่บ่มีงัว อยากเข้าร่วมโครงการก็ต้องไปหาซื้องัวมา เอามาขุนให้มันได้ 400 โล ก็ไปซื้อมาคนละห้าโต ห้าโต ห้าโต ก็ไปเอาไปขุนติละบัดนี้ ให้มันได้ 400 โล ก็ไปซื้อหัวอาหารมาขุนติละบัดตานี้ บ่ทันฮู้เรื่องนำเขาเลยแม่นบ่นี่
บ่ฮู้
โอ้ย บ่ได้ขายงัวตัวละ 32,000 ให้รัฐบาลแล้วซั่นน่ะพ่อ
บ่แล้ว บ่ได้ขายแล้ว ขายก็พ่อค้าเขาเจ้าก็มาซื้อ เขาเจ้าไปขายตลาด
ส่วนมากก็จะเป็นนายฮ้อย
เออ แม่นนายฮ้อยจังซั่นน่ะ
มาซื้อ อันพ่อเวลาขายนี่ขายผ่านนายฮ้อยอย่างเดียวบ่
ก็แม่นนั่นแหละ โดยมากมีแต่ให้นายฮ้อยเท่านั้น
โอ้ ขายผ่านนายฮ้อยเนาะ นี่ก็เป็นอีกรูปแบบของการขายคือเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวบ้านเฮาเนี่ย
ครับ
ส่วนมากสิผ่านนายฮ้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นแหละ
นี่มันก็เลาะไปเรื่อยๆ เข้าสวนเข้าที่คนอื่น
ครับ
<laughs> ก็ต้องค่อยเบิ่งแนวนี้เนาะพ่อเนาะ ค่อยตามจังซี่ล่ะนี่ เลี้ยงงัวไล่ทุ่งพี่น้องนี่ ก็จริงๆ พ่อเราก็มีมาก่อนแล้ว ก่อนที่ว่าช่วงแพงๆ เราก็ซื้อมาเพิ่มแม่นบ่ แพงๆ นั่น
ครับ แม่นนี่ครับ
ซื้อมาเพิ่มจักตัวแล้วพ่อ
แพงๆ ก็ ห่วย ขายไปนำก็มี
ขายไปนำก็มี
เออ ก็ม่วนนี่แหละ นี่แหละกัน ว่ามันแม่มันตายก็ยังนี่ละ มาเพิ่มยังคนตัวนี้ละ ตัวสูงแพง
แล้วช่วงแพงๆ นั่นพ่อได้ขายแพงนำเขาแน่บ่
ก็ได้ขายเนี่ยอยู่
บ่
ขายอยู่เนี่ย
ขายงัวหยังพ่อ
ขายงัวเถิกเนาะงัวเถิกเนี่ยก็ว่า
งัวเถิกบ่
ครับ งัวเถิก
เขาไปเฮ็ดหยังงัวเถิก
แต่เขาเอาไปอัน เขาก็เอาไปขาย เพราะว่าเขาตะกี้อันหมวดอัน เวียดนอกเวียดนาม เวียดนามเขาเจ้ามาซื้อ
พวกจีน พวกเวียดนามเอา
ครับ
นี่ คือตัวนี้นี่อายุหลายปานใดนี่พ่อนี่
ประมาณ 2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่านี่ ช่วงแพงนี่เขาให้หลายปานใดนี่ส่ำนี่นะ
อุ้ย คันแตะก่อน 30,000 กว่าอยู่แล้ว
ป๊าด บ่ต้องเลี้ยงส่งรัฐบาลก็ได้ตัว คันเป็น
30,000 กว่า
คันมันเป็นราคาคือตะกี้ เออ
ที่คุมื้อบ่ได้แล้วคุมื้อนี้
เท่าใดนี่ตัวนี้ ซุมื้อนี่
ซุมื้อนี้ประมาณหมื่นกว่าหรือ 20,000 กว่าๆ นั่น
โอ้ มันก็บ่ทันเต็มดีเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็อ้วนอยู่แต่บ่ทันเต็มเนาะ ตูดบ่ทันออกเนาะ ตูดบ่ทันบานเนาะ
บ่ทันเต็มแล้ว มันยังอ่อนอยู่
แต่กระดูกดี เป็นงัวผสมลูกกระทบบ่นี่ของพ่อนี่ คือจังซี่ นี่ เอาใหญ่เข้าไว้ก่อนบ่ ตะกี้นะ เอาใหญ่เอาแดงบ่ ที่ซื้อแพงๆ แม่นบ่
ค่าแพง
โอ้
งัวก็ใหญ่ งัวก็มีหูเป็นหูนั่นแหละ
เออ นี่ก็ซ้ำว่างัวลูกกระทบเนาะนี่เนาะ
ครับ
เอาโค้งใหญ่ เอาสีแดง
ครับ สีแดงนี่
ราคามันก็เลยแพงแหน่จักหน่อย
แม่มันแดงกว่านี้ แม่มัน
แม่มันแดงกว่านี้แม่นบ่
แม่มัน
โอ้ย ยังสิเลี้ยงไปเรื่อยๆ บ่พ่อ งัวเป็นราคาจังซี่
มันก็เลี้ยงไปเรื่อย เพราะว่ามันบ่มีแนว จำเป็นบ่มีแนวไปเฮ็ดหยังนะ บ่มีแนว บ่มีงานแนวอื่น
ครับ
โอ้ย เฮ็ดแนวอื่นนั่นแหละ
ก็
เลี้ยงงัวหยังไปนำ พอได้
เฮ็ดนา หน้านาก็เฮ็ดนา
ครับ เฮ็ดนา นาคือนา
แต่ว่างัวนี่ก็มีติดคอกตลอด
ครับ
แต่ถือว่าหลายตัวอยู่นะ เห็นผมผ่านไปผ่านมาแถวสามแยกนั่นเนาะ
ครับ
อยู่คอกนั่นเนาะ เก้าตัว 10 ตัว บ่ถือว่าน้อยเด้
ครับ นี่แหละ ระยะนี้เลี้ยงหลายก็บ่ได้
เลี้ยงหลายก็บ่ได้ ผู้เดียวบ่ มีผู้ใดมาดูซอย
ก็ดูผู้เดียวครับ ผมดูผู้เดียวเอง
ลูกเต้าเขาเอานำอยู่บ่ล่ะ
ลูกเต้ามันบ่ได้มีเมีย บ่ได้แต่งเมียของเขา บ่ได้เอาเมียของเขาน่ะ
เอ้า โสดซะบ่เดี๋ยวนี้
โสดครับ
โอ้
โสดนั่น
โสด บ่มีลูกบ่มีเมีย โอ้ พ่อเราเป็นคนโสด บ่ได้ลูกบ่ได้เมียนำเขา 70 กว่าแล้ว ลาวว่า ก็อยู่ไปจังซี่ละ
เกิด 97
เกิด 97 พุ้นน่ะ
กว่าตัว
ครับ แม่น
71 72 เนี่ยเนาะ
ครับ แม่นโอ้
นี่นะ เจ็ดกว่า
ก็อยู่นำไฮ่นำนานำงัวไปจังซี่ล่ะ ลาวว่า
ครับ แม่นแหละ
ก็ยังสิเลี้ยงต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ ก็เลี้ยงไปซั่นแหละ
ราคาบ่เป็นก็บ่ได้เป็นปัญหากับพ่อเลย
ครับ บ่มีค่อยมีปัญหาแล้ว
ช่วงราคาตกนี่ได้ขายหลายตัวบ่
ราคาตกบ่ค่อยได้ขายแล้ว
บ่ค่อยได้ขายบ่
เพราะว่ามันถืกหลายก็เลยบ่จะขาย บ่ได้ขายนะ
เลี้ยงไว้ก่อนเนาะ
ครับ เขาให้ราคาถืกหลาย
อีกอย่างเฮาก็เลี้ยงแบบไร่ทุ่งเนาะ เฮาก็บ่ได้ไอ้นั่นปานใดแม่นบ่ล่ะ
ครับ แม่นอยู่
บ่ได้เดือดร้อนปานใด ที่ปล่อยก็มี
ครับ
คอกก็มี
ครับ
แปลงหญ้ากันเนี่ยทั่วไปเลย นำป่านำ
ครับ <laughs> ก็หาให้กินไปนำแหละ
ว่าหาให้กินนำบ่นี่ ต้องตัด
ครับ หาให้กินนำ
หญ้าที่ปลูกไว้เนาะ ตัดมาให้กินตอนแลงบ่
เกี่ยวให้กินหญ้า มีหญ้าเฟืองแหละ
มีโรคภัยไข้เจ็บแน่อยู่บ่งัวที่เลี้ยงมา
ชุดหนึ่งก็เป็นโรคเท้าเปื่อย ปากเปื่อยเท้าเปื่อยอยู่แล้ว
บ่ แต่ก็บ่ตายแม่นบ่
อันตุ่ม อันเป็นตุ่มนี่ตายสองเว้ย
โอ้ เป็นตุ่มตายสองมันบ่
ครับ ตอนตุ่ม งัวน้อย งัวทั้งงัวต้นน้อยน้อยออกตายสอง งัวเถิกน้อยตายสอง
นี่ลางโตก็ยังเห็นมีตุ่มอยู่นี่
แต่ถ้าเป็นมันก็ มันเป็นซ้ำมันเซาๆ ได้นี่ มันได้ลูกอะ ออกลูกอะ
ครับ ครับ ครับ
มันเซาแล้วนี่ซ้ำ
แต่ก็บ่ฮู้เรื่อง
ตัวนี้นะ ตัวหนึ่งแม่นี่นะ
ครับ
เป็นหนักนี่มันก็ได้ แต่ก็อยู่ โอ้ย
ก็มีสูญเสียแน่เนาะ เลี้ยงมาก็ได้
ก็แม่นแล้ว เสียอยู่แล้ว
สูญเสียแต่ก็บ่ได้เดือดร้อนปานใด เพราะว่าอันโตแม่ 60,000 ที่ซื้อมาก็ถือว่าคุ้มแล้วละ ขายลูกไปสองโตก็ 40,000 เหลือลูกมันอีกโตนึงก็ให้ลูกอีกสองโตมันก็สิได้บ่ คันขายซุมื้อนี้ก็สิได้อยู่ตัวบาง 30,000
สิได้อยู่ดอกสองโต
เนาะ มันใหญ่เนาะ
ได้อยู่แล้ว
ก็เลยบ่เดือดร้อนปานใด เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ก็โครงการของรัฐบาลที่เพิ่งออกมา ฟังไวๆ นี่เนาะ บ่ทันฮู้นำเขาเนาะ
ครับ บ่
คนไทยกินเนื้อโคไทยนี่แหละ
โอ้
เพิ่นให้ชาวบ้านเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเนี่ยไปลงทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ แล้วก็ให้โควตาคนละห้าตัว เลี้ยงให้ได้ 400 โล เพิ่นสิซื้อขึ้นโลละ เพิ่นสิซื้อโลละ 80 บาท มันก็ตกตัวละ 32,000 เนาะ 32,000 มันจริงๆ ถ้ามันบ่มีค่าจัดการแนวอื่น มันก็พอเลี้ยงอยู่เนาะ แต่ว่า 400 โลนี่ติเนาะ คันเฮาให้กินแต่หญ้าอย่างเดียวนี่มันจักปีละพ่อมันจะครบ 400 โล
จักแล้วเว้ย บ่เคยได้ขาย
ขายแต่เป็นโตเนาะ
ขายเป็นโต
บ่ได้ชั่งกิโลจักเที่ยเนาะ
เขาบ่ได้ชั่งกิโลแล้ว ที่แต่ขายเป็นโตอยู่
เออ เอา ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ ครับ พอได้คุยกันเนาะ งัวบ่เป็นราคาก็ยังเลี้ยงอยู่จังซี่ล่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณพี่น้องเลาะเป็นเลาะทุกคนเด้อนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ
ครับผม